ผลงาน นวัตกรรมการศึกษากลุ่มที่หนึ่งเรื่อง ผลการใช้เกมพัตตาภรณ์ตามแนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน เพื่อส่งเสริมทักษะการแต่งกายยืนเครื่องได้เลยค่ะ
กราบสวัสดีท่านประธาน ท่านผู้บริหาร ท่านผู้เชี่ยวชาญ และท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับ กระผม และตัวแทนคณะกลุ่มผู้วิจัยขอเสนอผลการใช้เกมพัตตาภรณ์ตามแนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน เพื่อส่งเสริมทักษะการแต่งกายยืนเครื่อง โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาหลักประจำกลุ่มได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ฤดีชนกคชเสนี อาจารย์ที่ปรึกษาร่วม นายรวิทย์ แสงเทพ รายนามผู้วิจัยประกอบด้วย นางสาวชนิสลาบุญยลักษณ์ นางสาวธนพรชัยยงยุทธ นายพลายชุมพลอักษรณรงค์ นางสาว Lada Buadoung และนายสุรศักดิ์มีสุขสมครับ หลักการและเหตุผล จากการที่คณะผู้วิจัยได้ศึกษาสภาพปัญหาการเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน หรือยุค New Normal พบว่าการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน จึงเป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งในการทำวิจัยครั้งนี้ ทางคณะผู้วิจัยจึงได้ศึกษาแนวคิดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน และเกมพัตตาภรณ์เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชานาฏศิลป์ ซึ่งจะช่วยพัฒนาความสามารถด้านทักษะการปฏิบัติของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี จากการศึกษาเรื่องการแต่งกายยืนเครื่อง และจากการสำรวจความต้องการของครูโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม พบว่าอุปกรณ์และเครื่องแต่งกายยืนเครื่องของตัวพระตัวนาง ไม่เพียงพอ คณะผู้วิจัยจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาการเรียนการสอนในรายวิชานาฏศิลป์ด้วยสื่อนวัตกรรมเกมพัตตาภรณ์ตามแนวคิดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน เพื่อผลสัมฤทธิ์และศึกษาผลการใช้เกมพัตตาภรณ์ครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัย ข้อแรก เพื่อพัฒนาเกมพัตตาภรณ์ให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า สอง เพื่อเปรียบเทียบคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้เกมพัตตาภรณ์ตามแนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน เพื่อส่งเสริมทักษะการแต่งกายยืนเครื่อง สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้เรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่มีต่อการเรียนการสอนในรูปแบบเกมพัตตาภรณ์ตามแนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน เพื่อส่งเสริมทักษะการแต่งกายยืนเครื่อง ประโยชน์ที่คณะผู้วิจัยคาดว่าจะได้รับนะครับ หนึ่ง พัฒนาสื่อนวัตกรรมที่เชื่อมโยงการเรียนรู้ในรายวิชานาฏศิลป์ในรูปแบบเกมพัตตาภรณ์ สอง ผลจากการศึกษาเกมพัตตาภรณ์ร่วมกับแนวคิดห้องเรียนกลับด้าน สามารถนำไปปรับปรุงผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี สาม สามารถนำผลความพึงพอใจที่ได้รับไปปรับปรุงในรูปแบบการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับผู้เรียนครับ
วิธีดำเนินการวิจัยนะคะ วิจัยนี้เป็นวิจัยเชิงทดลอง Experimental Research ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม ซึ่งคณะผู้วิจัยได้กำหนดเกณฑ์กลุ่มตัวอย่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ห้าสิบ คน ได้มาด้วยวิธีการสุ่มอย่างง่าย โดยการจับฉลาก โดยแบ่งเป็นกลุ่มทดลองจำนวน ยี่สิบห้า คน และกลุ่มควบคุมจำนวน ยี่สิบห้า คนค่ะ แบบแผนในการทดลองการวิจัยในครั้งนี้นะคะ เป็นแบบ Two Group or Control Group Pre-Test Post-Test Design ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ หนึ่ง เกมพัตตาภรณ์ เรื่องการแต่งกายยืนเครื่อง ขั้นตอนการสร้างเกมพัตตาภรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศึกษาเอกสารงานวิจัย สอง วิเคราะห์เนื้อหาหลักสูตร สาม กำหนดเนื้อหาวางโครงสร้างหลัก สี่ ผลิตเกมพัตตาภรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนเข้าเล่นเกมพัตตาภรณ์ ตัวเกมจะเป็นแบบระบบออนไลน์ เข้าระบบเกมโดยผ่าน คิว อาร์ Code ค่ะ ฉากที่หนึ่ง หน้าแรกของเกมเป็นชื่อเกมพัตตาภรณ์ค่ะ ฉากที่สอง ประกอบด้วยปุ่มเริ่ม เพื่อให้ผู้ใช้เข้าสู่ระบบเล่นเกม และปุ่มคู่มือ เพื่อให้ผู้ใช้ได้ศึกษาข้อมูลก่อนเข้าเล่นเกมพัตตาภรณ์ค่ะ ฉากที่สาม เป็นหน้าที่ผู้เล่นใช้เลือกตัวละครที่ผู้เล่นต้องการจะเล่น โดยจะมีให้เลือกทั้งหมดสองตัวละคร ทางด้านซ้ายเป็นตัวละครนาง ทางด้านขวาเป็นตัวละครพระค่ะ ฉากที่สี่ ทางด้านซ้ายของผู้เล่น เป็นหุ่นตัวละครที่ผู้เล่นเลือก ส่วนทางด้านขวาจะเป็นเครื่องแต่งกายของตัวละครที่ผู้เล่นเลือกค่ะ โดยการเล่นเกม จะถูกกำหนดลำดับการใส่ชิ้นที่ใส่ก่อนหรือใส่หลัง ตามลำดับความถูกต้องของการแต่งกายยืนเครื่อง และมีการให้คะแนนโดยใช้สัญลักษณ์เป็นดาว โดยวัดจากจำนวนการแต่งกายที่แต่งได้ถูกต้อง หรือแต่งผิดของผู้เล่นค่ะ มีทั้งหมด สาม ระดับนะคะ คือ หนึ่ง พอใช้ได้ดาวจำนวน หนึ่ง ดวง สอง ดี ได้ดาวจำนวน สอง ดวง สาม ดีมาก ได้ดาวจำนวน สาม ดวงค่ะ ฉากที่ ห้า นะคะ จะเป็นหน้าที่แสดงผลลัพธ์ที่ผู้เล่นได้ แต่งกายยืนเครื่องได้สำเร็จ โดยทางคณะผู้วิจัยได้นำเกมพัตตาภรณ์ให้ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม ท่าน ตรวจสอบเพื่อหาค่าดัชนีความสอดคล้อง ไอ โอ ซี ค่ะ สอง นะคะ สื่อวิดีทัศน์สาธิตการแต่งกายยืนเครื่อง ตัวพระตัวนาง ตามแนวคิดห้องเรียนกลับด้าน หนึ่ง สัมภาษณ์ลำดับการแต่งกายยืนเครื่องจากผู้ทรงคุณวุฒิ สอง วิเคราะห์เนื้อหาหลักสูตรในรายวิชานาฏศิลป์ในเรื่องการแต่งกายยืนเครื่อง และศึกษาค้นคว้าข้อมูล เอกสารที่เกี่ยวข้อง และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างสื่อวิดีทัศน์ค่ะ สาม สร้างสื่อวิดีทัศน์การแต่งกายยืนเครื่อง โดยคณะผู้วิจัยมีขั้นตอนในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ถ่ายทำสื่อวิดีทัศน์ และถ่ายภาพการแต่งกายยืนเครื่อง สอง นำสื่อวิดีทัศน์ที่ถ่ายมาตัดต่อ สาม นำสื่อวิดีทัศน์ที่ตัดต่อสำเร็จแล้ว ไปให้ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม ท่าน ตรวจสอบ เพื่อหาดัชนีความสอดคล้อง ไอ โอ ซี ค่ะ สาม แบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง สร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชานาฏศิลป์ เรื่องการแต่งกายยืนเครื่อง แบบปรนัย สี่ ตัวเลือก จำนวน สี่สิบ ข้อ ซึ่งต้องการได้ข้อสอบที่มีคุณภาพตามเกณฑ์จำนวน สามสิบ ข้อ โดยให้ครอบคลุมเนื้อหาและตัวชี้วัด จากนั้นนำเสนออาจารย์ที่ปรึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม ท่าน เพื่อตรวจสอบความเหมาะสมและแก้ไขปรับปรุงค่ะ สอง นำแบบทดสอบที่สร้างขึ้นเรียบร้อยแล้ว ไปให้ผู้ทรงคุณวุฒิวัดผล เพื่อตรวจสอบความตรงเชิงเนื้อหาค่ะ สาม นำคะแนนที่ได้มาวิเคราะห์รายข้อ เพื่อหาค่าความยาก โดยกำหนดเกณฑ์ไว้ระหว่าง ศูนย์จุดสองศูนย์ ถึง ศูนย์จุดแปดศูนย์ และวิเคราะห์หาค่าอำนาจจำแนก โดยกำหนดเกณฑ์ไว้ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ ขึ้นไป และวิเคราะห์หาค่าความเที่ยงแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ เค อาร์ ยี่สิบ ของ คูเดอร์ ริชาร์ดสัน ซึ่งได้ค่าความเที่ยงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสามสาม ค่ะ สี่ การสร้างแบบประเมินความพึงพอใจ โดยทางคณะผู้วิจัยได้หาความเที่ยงโดยใช้สัมประสิทธิ์แอลฟาของคอนบาค โดยแบบประเมินความพึงพอใจฉบับนี้มีค่าความเที่ยงเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสามห้า ห้า การสร้างแบบแผนการจัดการเรียนรู้ คณะผู้วิจัยได้ศึกษาหลักสูตรรายวิชานาฏศิลป์ของโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ
ค่ะ ลำดับต่อไปคือการที่คณะผู้วิจัยได้ออกไป try out ที่โรงเรียนวัดโพธิ์ทอง โดยมีขั้นตอนการทดลองดังนี้ค่ะ ครั้งที่หนึ่ง แบบเดี่ยว หนึ่งต่อหนึ่ง มีค่าประสิทธิภาพเท่า อี หนึ่ง เท่ากับ หกสิบ และ อี สอง เท่ากับ หกสิบสามจุดสามสาม ครั้งที่สอง แบบกลุ่ม หนึ่งต่อสิบ มีค่าประสิทธิภาพ อี หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบ และ อี สอง เท่ากับ แปดสิบสามจุดสามสาม และในครั้งที่สาม แบบภาคสนาม หนึ่งต่อร้อย มีค่าประสิทธิภาพ อี หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบห้าจุดสอง และ อี สอง เท่ากับ แปดสิบสามจุดแปดหก ลำดับต่อไปเป็นการสรุปผลการวิจัย หนึ่ง จากการที่คณะผู้วิจัยได้เก็บรวบรวมข้อมูล และนำมาวิเคราะห์ ข้อมูลพบว่าประสิทธิภาพของการใช้เกมพัตตาภรณ์โดยกลุ่มทดลอง มีค่า อี หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบหก และมีประสิทธิภาพผลลัพธ์ อี สอง เท่ากับ แปดสิบแปด ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ในข้อที่หนึ่งค่ะ สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พบว่านักเรียนกลุ่มทดลอง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่ากลุ่มควบคุม อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่จุดศูนย์ห้า สาม และจากการที่แบบประเมินความพึงพอใจ โดยรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ซึ่งสูงกว่าสมมติฐานที่ตั้งไว้ในข้อที่สามค่ะ ข้อเสนอแนะในการนำไปใช้ หนึ่ง การสร้างนวัตกรรมการศึกษา จะต้องคำนึงถึงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส องพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และเนื้อหาของระดับชั้น เพื่อให้นวัตกรรมมีความเหมาะสมของต่อช่วงวัย สอง นวัตกรรมที่สร้างขึ้นใหม่ จะต้องใช้กับนักเรียนในการทดลอง ดังนั้น การจัดหาผู้ทดลองในการศึกษาวิจัย จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องกำหนดกฎเกณฑ์ การคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมตามพัฒนาการแต่ละช่วงวัย ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งต่อไป หนึ่ง ควรสร้างนวัตกรรมที่มีความหลากหลายเพิ่มเติม ยกตัวอย่างเช่น การแต่งกายยืนเครื่องของตัวยักษ์และตัวลิง สอง ควรมีรายละเอียดของการแต่งกายยืนเครื่องตัวพระและตัวนาง เพิ่มเติมจากตัวนวัตกรรม ยกตัวอย่างเช่น การสอนลงรายละเอียดของการเย็บเครื่อง ทั้งนี้คณะผู้วิจัยขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ และคณาจารย์จากโรงเรียนวัดโพธิ์ทอง และโรงเรียนมัธยมวัดดุสิตาราม ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการไปทดลองใช้สื่อนวัตกรรม การศึกษาในครั้งนี้ และที่ขาดไม่ได้ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ที่ปรึกษา ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ และท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำในการปรับปรุงแก้ไขในการทำวิจัยครั้งนี้ หากท่านผู้ชมในโรงละคร หรือท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก มีคำถามหรือข้อเสนอแนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Gmail ชนิสรา C H A N I S A R A B O O N Y A R A K แอท จีเมล ดอท คอม ขอกราบขอบพระคุณค่ะ